สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิพามาเบิ่งกันวิธีการดองอีปูนาจ้า ดองอีปูนาไว้ใส่ตำบักหุ่งกินพี่น้อง นี่เราใส่น้ำปลาตราหน่อไม้จ้าดอง บ่ได้เอานี่ใส่ก่อน เทน้ำปลาลงพี่น้อง เทน้ำปลาใส่ให้มันเต็ม นี่จ้าอีกะปูนา มีตัวแม่มันมันพี่น้อง มันดีจ้าดอง ดองไว้ใส่ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บไปเก็บเอาอยู่ในอั่นป่าเขาจ้าพี่น้อง ในป่าเขาหลายหลาย เราก็เอาอีกะปูลง อีปูน็อกน้ำแข็งแล้วจ้า มันจั่งมันเกาะกันดี ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
อืมฝืนนี่จ้ะ
ฮะ
มันฝืนเร็วจ้ะ
ยังดิ้นแด่วแด่วอยู่ มีแต่มีแต่ตัวแม่บ่ มีแต่ตัวเมีย ตัวตัวผู้ก็มีอยู่แต่บ่หลาย จักมื้อ
สามเปลี่ยนเป็นตัว
สามคืนก็เป็นแล้วพี่น้อง เราก็เอามาใส่ตำบักหุ่งกิน ใส่กับตำบักหุ่ง มันบ่เค็มคือ อั่น อีปู อั่น ทะเลดอก ปูหยังเกาะ
ปูนา
บ่ อันนี้เราปูนา
ปูทะเลเข้ม
บ่ปูทะ ปูทะเลมันจะเค็ม อันนี้เราใส่ อั่น เราใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวกับกระเทียม มันบ่เค็มปานใดพี่น้อง มันก็เค็มอยู่แต่บ่เค็มปานใดดอกจ้า แซ่บ กระเทียมเราไว้ท่าใส่ทีหลัง ใส่กระปุกหนึ่งพอดี เอากระเทียมใส่จ้า แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้สามคืนแล้วก็กินได้
เอาโลด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า